สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ วันนี้ผมจะพามาเบิ่ง มะละกอต้นตัวผู้นะครับเนาะว่าเป็นลักษณะแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ มะละกอต้นผู้นี่ครับ จะเป็น ดอก ชัดบ่ครับนี่ครับจะเป็นดอกแบบกระเทยดอกกระเทยเนาะครับเนาะแต่จะบ่มีหน่วยครับ ถึงมีหน่วยก็บ่ใหญ่เนาะครับเนาะเพราะว่าดอก ของบักหุ่งตัวผู้นี่ครับจะเป็นก้านยาวๆนะครับเนาะนี่ครับ เป็นก้านยาวๆเรียวๆออกมาจาก ลำต้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นยาวๆเลยเนาะครับเนาะยาวๆออกมาแล้วมีดอกครับนี่ครับ ดอกจะบ่ค่อยใหญ่นะครับเนาะส่วนมากจะเป็น ดอกน้อยๆครับจะบ่ค่อยมีดอกใหญ่แต่ถ้ามีดอกใหญ่นี่ก็จะเป็นหน่วยก็จะบ่ใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็นบักหุ่งผู้ครับ นี่ครับ บักหุ่งตัวผู้นะครับเนาะ ถ้าเป็นบักหุ่งกระเทยนะครับเนาะ จะมี นี่ครับจะมีดอก ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับขึ้นมาจาก หม้องก้านใบนี่เลยนะครับเนาะนี่ครับ ขึ้นมาจากหม้องนี้นะครับเนาะ จะมีดอกเดียวแบบนี้นะครับเนาะ จะเป็นทรงคล้ายๆคือดอกตัวผู้นี่นะครับแต่จะใหญ่กว่าแล้วก็มีความสมบูรณ์กว่ากันนะครับเนาะ อันนี้เป็นก้านดอกของ ตัวผู้นะครับเนาะ มันก็เลย บ่มีหน่วยครับ ถ้าเป็น บักหุ่งกระเทยนะครับเนาะจะออกดอกมาช่วงนี้นะครับเนาะ นี่ครับ จะมีหน่วยสู่หน่วยสู่ดอกนะครับเนาะนอกจากบ่สมบูรณ์ครับจังจะดอกจังสิหล่นจังสิบ่ติดหน่วยเนาะครับ นี่ครับ อันนี้มันบ่แน่ใจนะครับว่าเป็นแขกดำหรือแขกนวลเนาะครับเนาะ เป็นบักหุ่งเหลือกินนะครับเนาะ นี่ครับ ถึงธาตุอาหารดินนะครับเนาะจะสมบูรณ์เท่าใดครับมันก็บ่สามารถที่เป็นหน่วยได้ แต่ถ้าเป็นมันก็จะบ่ใหญ่ครับเพราะว่านี่ครับ มันก้านดอกโลดครับ มันจะเรียวยาวนะครับเนาะ ถึงเป็นหน่วยมันก็บ่ใหญ่ครับ นี่ครับลักษณะของ บักหุ่งหรือมะละกอนะครับเนาะต้นตัวผู้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นปลูก เชิงธุรกิจนะครับเนาะเฮ็ดเป็นธุรกิจบักหุ่งนะครับเนาะปลูกบักหุ่ง ตำนะครับหรือบักหุ่งกินสุกนะครับเนาะ ส่วนมากจะปลูกเป็น3ต้นนะครับเนาะจะเผื่อไว้ก็คือบักหุ่งกระเทยนี่นะครับ บักหุ่งกระเทยหุ่งตัวเมียนะครับเป็นบักหุ่งตัวผู้นะครับเนาะซึ่งบักหุ่งตัวผู้นี่ครับดอกจะเป็นจั่งซี้ครับ ถ้าเป็นฮู้ว่าดอกเป็นตัวผู้นะครับเนาะ การคัดดอกแต่แรกๆนี่จะเริ่มตัดได้ประมาณช่วง3เดือนหรือ4เดือนนะครับเนาะ แล้วก็จะคัดออกให้เหลือต้นเดียวนะครับเนาะจะปลูก3ครับ อันนี้ผมมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับว่าบักฮุ่งตัวผู้เป็นแนวใดเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ บักฮุ่งดอกตัวผู้ครับ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับ ขอบคุณครับ